เอาแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง KaoKung Kub นะวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะแล้วก็อยู่กับเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า bloxfruits นั่นเองยาฮูก็สำหรับ part นี้คลิปนี้นะผมนะเราจะมาทำการ ศึกษาวิธีการทำเผ่าใหม่ล่าสุดและล่าสัตว์ก็คือเผ่ามังกรนั่นเองเว้ยแล้วเผ่าแม่งเท่ว่าเลยเว้ยเออซึ่ง ตอนนี้ผมยังอยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่ได้ทำหาเลยเลยเว้ยใช้เผ่ากูลอยู่เนี่ยเออ ก็เป็นเผ่ากูล วี สี่ นะผมนะอ่า อ่า tier สิบนะขิงไว้ก่อนเลยนะ <laughs> โอเค ก็เราจะมาทำการ ทำไอ้นี่กันนะผมนะก็คือเผ่ามังกรนั่นเองนะผมนะอ่าโอเคนะผมนะมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผมนะ อ่าไม่ต้องถามว่ารู้ได้ยังไงกูไปดูมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอ้ยเศร้าอ่ะ โอเคตรงนี้นะครับผมนะจะเป็นที่อยู่ของอาจารย์โดโจนะผมนะอ่า มี เอ็น พี ซี ตรงนี้ด้วยให้ทำอะไรวะ อ๋อ ไอ้นี่ มันเป็นหมัดดราก้อนทารอนเออ ก็เราจะมาบอกเงื่อนไขการคุยกับอาจารย์โดโจก่อนนะครับผมนะก็คืออ่าโดโจเทรนเนอร์สวัสดีครับท่านอาจารย์ ไม่ใช่ละ โอเคเงื่อนไขอย่างแรกนะผมนะเราต้องมีหมัดดราก้อนทารอนก่อนครับผมนะด้วยหมัดมัง ด้วยหมัดดราก้อนทารอนเนี่ย จะเป็นหมัดมังกร วี สอง นะผมนะอ่า ซึ่ง เรานั้นนะผมนะต้องมี mastery อย่างต่ำคือห้าร้อยนะผมนะเราถึงจะคุยได้ซึ่งผมชิลมากเพราะว่าผมมีถึงหกร้อย mas นะผมนะก็เราเดี๋ยวเราจะคุยกันเลยดีกว่านะผมนะฟึบ อ่ะ Welcome your dragon we have a lot we can teach you here อ่า ยินดีต้อนรับสู่สำนักมังกรนะผมนะพวกเราสามารถช่วยสอนคุณที่นี่ได้นะผมนะก็ ผมจะเรียนรู้สายขาวก่อนนะผมนะอ่ะ อันนี้นะผมนะคือมันบอกว่า อ่ะต้องพูดก่อนถ้าเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยแปลว่าเรารับ quest ได้นะผมนะก็ หนึ่งวันจะสามารถทำได้แค่สาม quest เท่านั้นนะผมนะก็คือต้องทำประมาณสามวันนะผมนะเราถึงจะสำเร็จ quest ทั้งหมดนี้นะผมนะก็ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเลยนะผมนะอันนี้นะครับผมนะมันบอกให้เรานั้นนะครับผมนะไปสู้กับมอนที่เลเวลพอๆกับเราก็คือกูเวลตันแล้วกูก็ต้องไปสู้กับมอนที่มีเวลพอๆกันนะผมนะก็ ที่เกี่ยวพอนะผมนะเจอกัน เย่ ก็โอเคนะผมนะหลังจากที่เราฆ่ามอนมาสักพักหนึ่งนะผมนะผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันไม่เตือนนะผมนะก็คือให้เราทำการฆ่ามอนแม่งไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะ <coughs> ไหวคอ แล้วเมื่อเราฆ่ามอนไปเรื่อยๆนะผมนะให้เรามาตรวจเช็คดูนะผมนะก็ปรากฏก็คือ นี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะเพราะฉะนั้นผมจะทำการกดเคลมเลยนะผมนะ ปั๊บ โอเคเราก็จะได้โดโจไว้กับเลส กับโรสกอร์มานะผมนะ <coughs> โดโจไว้จะเป็นอ c เซสซอรี่ก็คืออันนี้โอ้โห สีฟ้ามันระดับไหนเนี่ย แล่เหรอ เรือน common วะ โอ้โหผมโอ้โหผมไม่ได้เห็นของสีฟ้ามานานมากเลยนะ นี่ นี่นะผมนะเข็มขัดเทควันโดสีขาว เพิ่มอะไรวะ ไปดูดิโอเค เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ damage ของหมัด แค่เนี้ย <laughs> แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ fast run โอ้โห หลังจากที่ได้ดู stat ไปนะผมเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยนะครับผมนะ อ่าบวกความเร็ว สองร้อยสามสิบ นะผมนะบอกเลยว่า epic มากนะผมนะ โอเค คือ มันดีกว่าเยอะเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ ผมชอบใส่ด้วยแหละเออเฮ้ยไหนๆก็แล้วผมขอไปดูนี่หน่อย พอดีผมเพิ่งไปแลกมานะผมนะก็คือได้ไปทานข่าวว่าเพิ่มอะไรบ้างนะฮะไอเนิร์ดเอ้ย ไหน เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีของ melee นะผมนะแล้วก็บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการ ลง C Event เหรอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการ อาจจะลด damage ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะแล้วก็จะ regen เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะแล้วก็จะมีโอกาส drop ของ จาก C Event เพิ่มขึ้นมาแบบหนึ่ง Extra Instinct นะครับผมนะ เพิ่มขึ้นมาก็หลาย <coughs> ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเราจะมาสุ่มผลก่อนที่เราจะไปเริ่มดู quest ต่อไปกันนะครับหนึ่งสองสามโป้งเข้าให้ อู้หู Buddha Fruit นี่มันผลโดน nerf นี่หว่า เพราะฉะนั้นเก็บเลยนะผมนะอ่ะถ้าเผลอกินทีผมร้องเลยนะ <laughs> เออมีผลอะไรขายบ้างวะ โอเค ก็ mastery ผลมังกรตอนนี้ก็จะสี่ร้อยอยู่แล้วนะผมนะก็เออใช่แล้วก็ระหว่างขึ้นมาผมเห็นมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ด้วยนะผมนะ มันบอกว่ามันต้องใช้ mastery ของ ผลมังกรผมเนี่ยห้าร้อย mastery นะผมนะถึงจะคุยได้ก็ อืม น่าจะเป็นอีกหนึ่ง quest หลักสำคัญเหมือนกันนะผมนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวค่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามา คุยรับ quest ใหม่กันดีกว่านะผมนะ เป็นสายเหลืองนะผมนะฮึบ เราต้องไปลง C Event นะผมนะเราถึงจะได้มานะผมนะก็ให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะก็คิดว่าน่าจะตีฉลามสักตัวแล้วก็ตีพวก มอนในทะเลสักนิดสักหน่อยก็น่าจะได้แล้วนะผมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป C Event กันดีกว่านะผมนะโอเค let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเช็คกันนะผมนะว่าตอนนี้เราครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง อ่าครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะจากที่เห็นเมื่อกี้ไปนะผมนะก็เดี๋ยวเราจะกด เคมเพื่อเอาอันนี้เลยเย้อู้ ได้มาเพิ่มสามร้อย fragment ด้วยนะผมนะอ่า ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะผมนะสำหรับ accessory อันนี้นะผมนะก็คือ Dojo Yellow Blade นะผมนะอ่าสายเทโนสีเหลืองอ่าสายเหลืองนั่นเองนะผมนะ ต่อไปจะเป็น Orange Bed นะผมนะแล้วก็จะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะผมนะสำหรับ ครั้งนี้นะผมนะก็ อันนี้นะผมนะ คือถ้าที่ผมไปดูมานะผมนะเห็นเขาบอกว่า จะต้องแลกเปลี่ยนผลปีศาจกันนะผมนะก็ผลอะไรก็ได้แหละก็เดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นวิธี ง่ายๆเลยนะผมนะอ่า โอเคไปดูกันว่าผมจะใช้เป็นวิธีอะไรก็เจอกันเย่ เสียงโคตรดังเลยนะเอาจริงเลย เพราะงั้น <laughs> นี่แหละแผนผม พลังแห่ง BlueStacks นะฮะ <laughs> โอ้ ปิดมากเลยเสียงดังที่หมาย อันนี้คือพลังแห่ง BlueStacks ล้วนๆเลยนะ <laughs> เออคิดได้ยังไงวะเนี่ย ก็เป็นรหัสรองที่มีมานานมากเพราะกูไม่ได้ฟาร์มเลยนะผมนะ อ้าแหลกโว้ย เนี่ย รหัสหลักกูมี fragment สองหมื่นเจ็ดอะ แล้วดูรหัสรองกูมี fragment อะไรหกหมื่นสามนะผมนะคือถามว่าทำไมรหัสรองมี fragment เยอะขนาดนี้เพราะว่าผมไปช่วยเพื่อนลงดันมาเว้ยและกูไม่ได้เอารหัสหลักไปด้วย เออ get ปะ ฮะ เสียงเพลงมาจากไหน อันนี้เหรอ อ่ะช่างมัน ผมจะทำการ trade ผลนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะ เอาเอาอะไรดีวะ ไปเดอร์ไม่ได้ ปีศาจแลกกับอะไรดี อ่า เอา Shadow กับลัมโบก็ได้ฮะ ชิป ปึ๊บ อ่ะ กูน่าติดลิขสิทธิ์ตรงนี้แหละ คือมึงจะใส่เพลงมาทำเตี่ยอะไร <laughs> อะไรประมาณนี้นะผมนะ อ่ะ เอ้ย ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ไปสุ่มผลสักหน่อย ชิป อ่า ข- ขณะนี้มีอยู่ห้าแสนนะผมนะ ก็ซื้อแม่มเลยนะผมนะ อู้หู ผลทราย แหม่ อ๋อ ต้องกด drop เท่านั้น ผลพาเหมือนจะโดน nerf กระจายนะผมนะ โอเค เราจะมายุ่งกับรหัสหลักเราต่อนะผมนะ โอเค อันดับต่อมานะผมนะ ให้เราไปที่หูข้างนอกต่อยกันมันเลย ก็อยากไปต่อยด้วยนะ แต่ยังไม่พร้อมอะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านอาจารย์โดโจ อ้า แหลกโว้ย มันแหลกอะไรวะ โอเค ลื่นละ เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านอาจารย์โดโจกันดีกว่านะผมนะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะผมนะ อันนี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะผมนะ สำหรับวันนี้ โอเค Orange Base นะผมนะ โอเค กดเคลม โป๊ะ ก็ได้แล้วนะผมนะ โอ้โห เชี่ย ได้ของดีไว้ด้วย Legendary คัมภีร์ระดับ Legend น่ะทุกคน เฮ้ย สุดยอดนะฮะ โอเค ได้มาแล้วนะผมนะ ทั้งสามอันก็ตอนนี้นะผมนะ อ่ะ มันบอกว่าพรุ่งนี้กลับมาใหม่นะผมนะ โดยนะเวลาที่เราทำคลิปเสร็จตอนนี้ก็คือ สิบโมงสามสิบสอง นะผมนะ พรุ่งนี้ผมต้องมาทำใหม่ในอีก ใน สิบโมงสามสิบสอง ของวันอาทิตย์นะผมนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ โอเค มา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ เจอกันละ เจอกันไปละ บาย ขอถ่ายรูปคู่กับท่านอาจารย์หน่อยได้ปะ